Nissan ยอมรับตั้งราคา Nissan Leaf สูงเกินไป เร่งนำเข้า EV รุ่นใหม่ Nissan Ariya ประธานนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยยอมรับตั้งราคาขาย Nissan Leaf สูงเกินไปที่ 1.99 ล้านบาท จนต้องออกแคมเปญลดราคา Nissan Leaf 500,000 บาท ยืนยันทำตลาด EV รุ่นใหม่ Nissan Ariya หลังเจรจาโควต้านำเข้ากับบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่นแล้ว Nissan Leaf รถพลังงานไฟฟ้า 100% เป็น EV รุ่นขายดีที่สุดในโลก โดยเจเนอเรชันที่ 2 Nissan นำเข้ามาเปิดตัวพร้อมทำตลาดในไทยเป็นประเทศแรกๆ ในภูมิภาคเอเชีย ตั้งแต่ปลายปี 2561 แต่ว่าด้วยการตั้งราคา Nissan Leaf 1.99 ล้านบาท ประกอบกับการเป็นรถเทคโนโลยีใหม่ ทำให้ปิดยอดขายในปีแรกที่มีรถส่งมอบในปี 2512 แค่ 93 คัน น้อยกว่าที่ Nissan ตั้งความหวังเอาไว้มาก หรือผ่านไปครึ่งปี 2563 เพิ่งจะเห็นยอดขาย 10-20 คันเท่านั้น ส่วน EV รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวสู่สายตาชาวโลก Nissan Ariya มีกระแสข่าวว่า Nissan มีโอกาสผลิต SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นนี้ในไทยเช่นกัน แต่ประธานนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยปฏิเสธที่จะยืนยันกระแสข่าวนี้ เพียงแต่เปิดเผยว่าได้ทำเรื่องขอนำเข้า Nissan Ariya มาขายในไทยแล้ว Nissan Ariya เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นที่ 2 ของ Nissan ต่อจาก Nissan Leaf ในส่วนแบตเตอรี่มีให้เลือก 2 สเปคคือ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 87 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าแบตเตอรี่ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง แรงบิด 300 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 7.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางที่วิ่งได้จากการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง 450 กิโลเมตร ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อใช้แบตเตอรี่ 87 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้แรงบิด 600 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ 5.1 วินาที ความเร็วสูงสุด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ระยะทาง 580 กิโลเมตร เป็นมาตรฐานการทดสอบ WLTP ประเทศญี่ปุ่น การทำตลาดจะเริ่มที่ญี่ปุ่นกลางปี 2564 Nissan Ariya ราคา 5 ล้านเยน ตามด้วยยุโรป อเมริกาเหนือ และจีน ช่วงปลายปีเดียวกันราคาประมาณ 40,000 เหรียญสหรัฐ หรือ 1.24 ล้านบาท ส่วนเมืองไทยอาจจะเห็น Nissan Ariya นำเข้ามาขายปี 2565 อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ